อะไรครับเนี่ยเออ skin สวยจริง เรียบร้อย อ๋อธนูทอง มีความแบบเป็นเทพ ชีวิตเลย โอ้โหยิงกิฟฟอนไปด้วย โคตรจะเท่ โว้ ดูดใหญ่ดูดใหญ่ดูดใหญ่ตึงๆ โอเคครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Tel'Annas นะครับ Hero of Light นะครับ เป็น skin collab ด้วยนะ skin นี้นะก็มารูปแบบการขายนะเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นนะ skin นี้อลังการสุดๆนะสำหรับ Tel'Annas นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะวันนี้นานๆทีเราจะเข้าคอนเทนต์การสุ่มกันบ้างนะฮะซึ่งโอกาสออก skin นี้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อใช่ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้มันหลอกเราหรือเปล่านะโอเคมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะว่า skin นี้จะกี่คูปองนะครับถ้าเกิดบานปลายเราจะซื้อนะฮะโอเคแต่เราไม่บานปลายดวงกำลังดีช่วงนี้นะฮะไปครับทีละสิบแล้วกัน โอ้ ไม่มีเสียงเลย
You're irresistible.
เก้าสิบแล้วนะครับ
次元の世界を降臨しなさい。
สามสองร้อยเจ็ดสิบแล้วโอเค ก็จะสามร้อยหกสิบ
We must use
สี่ร้อยห้าสิบ เก้าห้าสี่ห้าไปครับโอเตอร์ไม่มีเสียงเลยเลยสี่มาครับนี่สี่เลขมา โอเคตอนนี้จะถึงงบแล้วนะครับเราจะถึงงบแล้วหกร้อยเก้าเก้านะครับ แต่เราไม่บานปลายดวงกำลังดีช่วงนี้นะฮะนะฮะ จะเกิดละจะเกิดละ
You one I see.
นะครับ
of all life.
ได้ได้รัวมากครับเพชรได้เพชรรัวมากซื้อผิดกล่องมาเนี่ยอ่ะเก้ากล่องอ่ะลดลดให้ อืม
The wicked.
เปลี่ยนเป็นทียี่สิบแทน
You are.
We must use our extraordinary powers to help those in need.
อ่ะ ผมเปิดลวดเลย ให้กูได้ยังไง
Disrupt the wheel of fate.
ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ
I am heaven's will.
ยังอีกเหรออ่ะเขาบอกอะไรเจ็ดได้อ่ะอ่ะเจ็ดอ่ะเจ็ดอ่ะ ไม่เห็นเกี่ยวเลยอ่ะอ่ะเก้าอ่ะอ่ะ
I am heaven's will.
เจ็ดกับเก้าอ่ะ
Magic
เย้มาแล้วนะครับทุกคน skin นี้ โอ้สุดยอดครับ skin นี้ผมหกพันสองร้อยคูปองนะครับทุกคนแต่ถ้าทุกคนกดซื้อนะครับมันจะขายในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับทุกคนก็ไปสามารถไปรับ skin นี้ได้นะด้วยการซื้อนะครับหรือใครอยากสุ่มพันสองก็ตามดอยมาครับลุยไปครับนี่ได้กรอบโปรไฟล์เดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะมาครับมาดูการรีวิวกันต่อนะนี่โอ้โหร่างนี้แบบอลังมาก มีปีกด้วยโอ้โหคือจริง บินได้ด้วย What the อะไรครับเนี่ยเออ skin สวยจริงทำไมเทลแม่งมีแต่ skin สวยๆไม่เข้าใจทำไมตัวอื่นไม่เห็นมีบ้างแล้ว skin เทลนี่คืออลังอลังบ่อยมากเลยนะหลายตัวแล้วนะไอไวโอเริ่มน้อยใจแล้วบอกไว้ก่อน อืมนิดนึง
We have each walked alone for far too long.
ทำไมทำไมกบเวลสองวะ เรียบร้อย
Is the light too bright,
ไม่ถึง
dazzling your eyes?
An ally has been defeated.
เห็นท่าสองชัดๆกัน ธนูทองมีความแบบเป็นเทพ
Our Slayer Lane tower
ยีดเลย
Bound
is under attack.
An enemy has been defeated.
โอ้โหยิงกิฟฟอนไปด้วย โคตรจะเท่
Our Dragon Lane tower is under attack.
รอคีกันนะ ครับ
Dragon and Slayer. Our Slayer Lane tower is under attack. Let me get the buff.
เราเล่นรูนน่าจะแรมเพจนะนี่ ปกติดอยเล่นเทลน่าจะแรมเพจ หรอ
Bound by the warmth of the flame,
ออกคีสี่ชิ้นกันก็ได้นะครับ
the aroma of toasted bread.
เพราะตาคีไม่ค่อยดี ไปครับอุ้ยต้องก่อนตีนะ โอ้ ต้องถอยกันละโดถอยกัน จะโดนลิกอันนี้ไปเนี่ย
Listen.
โว้
Enemy has been defeated.
ก็คือโดนเวทปามีดแล้วไปเกิดเลยนะ เตอร์หนึ่งสี่
The veil of darkness will eventually be pierced by the dawn's light. And it's time for everyone to witness the beauty of daybreak.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
หาทำสุดๆฉันไม่มีกบด้วย อุ้ยเวลายิงโดนแล้วมีเป็นแบบ เอล อี ด้วยไว้ยิงโดน นี่ท่าสองนี่ยิงโดนแล้วนี่เป็นกลมๆโดน
For millennia, trapped in endless night of hatred,
ครับ เป็นอายิงไป
unable to break free from its suffering.
แรงๆนะเนี่ยตายแล้ว เรียบร้อย เริ่มแรงแล้วตอนนี้เราแค่ติดซีอ่ะ นี่ แต่ไม่ต้องห่วงกับดอยยิงติดไม่เคยแม่นเลย
H P is low.
ตายพวก
Back to base.
จะตายแล้ว แย่เลยตอนนี้ <laughs> มันเท่ที่มันบินได้นี่แหละ
With just a chance encounter,
กบอยู่บน
we can bridge the distance between the heavens.
ไม่กบบนอยู่กลาง น่าจะอีกก็ได้ยิงแตกแล้ว
Is ready.
ไวโอน่าจะมา รอ
Your team has destroyed a tower.
รอ
Flicker is ready.
มันไม่มา
Henceforth, the descendants of the sky and the children of the earth shall be enshrined in the same legend.
Ultimate. Ultimate.
Further horizon!
An enemy has been defeated.
Our middle lane tower is under attack.
ไม่มี ไม่กันด้วย เขาปล่อยวะ
Barriers cannot be broken by one person alone, but reconciliation
Dragon has been defeated.
<laughs> ไปยิงไปแล้ว
more.
Your team has destroyed a...
<laughs> ไม่ทันดูอันติสวย
An enemy has been defeated.
ไหม แต่ท่าสองก็สวยมาก นี่ยิง
Rally for a team fight.
ชิฟฟ่อนออกมา
The night sky!
ร่างนี้มันแบบมันทรงเทพมากเลย เล่น carry ไม่มีอะไรนะครับ
By the warmth of the flame and the aroma of
จงรวย ท่องไว้จงรวย
we find our connection.
แค่คุณรวยโลกก็ใจดีกับคุณ
Further horizon!
แม่ชีวิตมันจะง่ายใช่ไหมเอ่อยอกดูดใหญ่แล้วกันนะ
Henceforth,
กันคนลวง
the descendants of the sky and the children of the earth shall be enshrined in the same legend.
Onslaught.
โอ้โหโยน
You have been...
เดี๋ยว เมื่อกี้กบอ่ะ
Light, guiding us to the distant horizon!
Our Dragon Lane tower is under attack.
Dispel the polar night!
เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ยิงโคตรแรง ตอนนี้ ขอแค่ได้ยิง อู้อู้อู้ซอยซอยซอย
Keep an eye on Slayer.
ขอแค่ได้ยิงจริงเทลเนี่ย
Way of being.
Holy Dragon has been defeated.
ตึงๆตอนนี้ เดี๋ยวออกเป็นดูดเลือดใหญ่แล้วกันนะ
An ally has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
ยิงนะยิงนะ
More
Ultimate. Bloodbath.
They die.
Your team has destroyed a tower.
ถ้ามีฟิกก็ยังพอหลบ
Dark Slayer has been summoned.
กีล่าได้อยู่ละ
Nice assisting. Nice assist.
โอเคครับธรรมดาครับน้อง
Your team has destroyed a tower.
ดูท่าบินด้วย นี่บินและกลางธนูด้วยนะ
Do you believe in life? The aurora arrow pierces the night sky! With just a chance encounter, we can bridge the distance between the heavens and earth.
เรียบร้อย <laughs> จังหวะนี้นะครับผม
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้มีดูดใหญ่แล้วน่าจะพอไหวนะแต่ว่า
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
นะครับเราเตรียมบู ต้องการความช่วยเหลือ เพราะผมกำลังจะโยน ดูดใหญ่ดูดใหญ่ดูดใหญ่ตึงๆ
Dominating.
โอ้โห ต้องฟิกหลบมีดว่ะอันนี้ยากไปหน่อย ตอนนี้เราอะไรที่ข้ออยู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงกับหัวแตกอะแต่ว่า
We have each walked
An enemy has been defeated.
far.
Onslaught.
All enemy towers are down.
Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught. Ultimate.
เปิดอีกก็นายยิงนะ ยิงยิงคาบอยิงคาบอ
Nice assisting.
โอ้ โอ้ เจ็บ
Shut down.
ได้ไหมตานี้ ก็โอเคนะแต่ว่ากลางๆ <laughs> วิ่งไปโยนไป นี่ยิงไป สามสิบแปดจุดสามไงตีคนเดียวไม่แบ่งเพื่อนตึงๆ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการ skin ใหม่ของ Tel'Annas นะครับนี่ Herald of Light นะครับ skin มาอลังการมากเลยสวยมากนะอันนี้ คือดอยบอกเลยว่าใครที่แบบชอบเล่นเทลเนี่ยดอยว่าชอบ skin นี้แน่ๆนะครับมันอลังแบบอลังมากเลยแล้วก็มาในราคาที่ย่อมเยาวมากนะครับ <laughs> ว่าหกร้อยเก้าสิบเก้านะถ้าเปรียบเทียบกับ skin ดอยว่าให้ระดับเหมือนแบบ ไอ้ mythical อันนี้ได้เลยนะแบบ
Age is but a number.
feeling ประมาณนี้แล้วดีไม่ดีสวยกว่าด้วย สวยกว่ามิโกะเยอะเลยนะครับนะครับแล้วก็ โดยรวมก็คือแบบเทียบชั้นดอยว่าคล้ายๆนี่เลยคล้ายๆแบบ Dimension Breaker นะครับอาจจะไม่เท่านิดนึงต่างหน่อยเพราะว่า Dimension Breaker เป็นการ์ตูนไงแต่ถ้าถามดอยนี่คือมันสวยมากนะครับก็ถ้าใครอยากหามาจับจองก็ตอนนี้สามารถซื้อกันได้ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเท่านั้นไม่ต้องสุ่มแบบดอยนะพันกว่าคูปองนะไม่คุ้มนะฮะ โอเค บุกใหญ่บุกใหญ่บุกใหญ่ตึงๆ ครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน